เริ่มต้นกันที่ข่าวนี้นะครับ บริษัทสตาร์ทอัพด้าน ไอ โอ ที ก็ได้มีการมอบเครื่องฉายแสง ยู วี ซี ฆ่าเชื้อแบบเคลื่อนที่ให้กับโรงพยาบาลสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ทางนี้ก็เพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยของบุคลากรทางการแพทย์ในช่วงที่มีการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปิติวัฒน์วัฒนชัย รองผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และนายไกรสรมณีจันทร์ ประธานกรรมการบริษัทมณีจันทร์ ไอ โอ ที Solution จำกัด สตาร์ทอัพด้าน ไอ โอ ที ภายใต้โครงการบ่มเพาะธุรกิจของอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้มอบผลผลิตนวัตกรรมเครื่องฉายแสง ยู วี ซี ฆ่าเชื้อแบบเคลื่อนที่ V-Free by Maneejun แก่โรงพยาบาลสันกำแพงจำนวน หก เครื่องนะครับ โดยทางด้านนายแพทย์ณรงค์เดชพิพัฒนวงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสันกำแพงเป็นผู้รับมอบครับ เครื่องดังกล่าวก็สามารถฆ่าเชื้อทำความสะอาดด้วยแสง ยู วี ซี ในพื้นที่ระบบอากาศปิด รัศมีทำงานของเครื่องประมาณ สามถึงห้า เมตรนะครับ โดยเฉพาะสถานพยาบาลและวัสดุทางการแพทย์ ซึ่งจะช่วยลดโอกาสเสี่ยงในการติดโรคแก่บุคลากร และผู้ใช้บริการสถานพยาบาลด้วยนะครับ พร้อมทั้งสามารถควบคุมการทำงานจากระยะไกลผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ซึ่งมอบให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดเชียงใหม่และลำพูนจำนวน แปด แห่ง เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์ในช่วงของการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ